Hi guys morning ค่ะ แอมพี่เกดนะคะ หรือว่าครูพี่เกดจากจุฬาติวเตอร์ค่ะ พี่เกดนะคะ จบการศึกษาปริญญาตรีนะคะ จากคณะอักษรศาสตร์จุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัยค่ะ เกียรตินิยมอันดับ สอง ค่ะ และก็ปริญญาโทนะคะ จาก มาลาดอเลน University ประเทศสวีเดนค่ะ ประสบการณ์งานสอนภาษาอังกฤษของพี่เกดนะคะ มีมากกว่า สิบ ปีเลยค่ะ mu grad Test มีทั้งหมดกี่พาร์ทสำหรับข้อสอบ mu grad Test นะคะ จะมีด้วยกันการทดสอบทั้งหมด สี่ ทักษะค่ะ แบ่งเป็นทักษะแรกก็คือทักษะการฟังหรือว่า listening นะคะ ส่วนนี้จะเป็น ยี่สิบ คะแนนค่ะ โดยลักษณะข้อสอบพาร์ทการฟังนะคะ จะเป็นการให้ฟังเรื่องราวต่างๆค่ะ ซึ่งเรื่องราวเนี่ยจะครอบคลุมในเรื่องของการสนทนา การรายงานข่าว การบรรยายเป็นทางการ หรือว่าการอภิปรายต่างๆค่ะ แต่ละชุดไฟล์เสียงที่เปิดเนี่ยจะเปิดให้ฟังถึง สอง รอบนะคะ และขณะที่เราฟังเนี่ยเราก็สามารถ take note ได้ด้วยค่ะ ข้อสอบพาร์ทนี้นะคะ ต้องการวัดความรู้ความสามารถในการเข้าใจประเด็นหลักๆ ของเรื่องราวนะคะ รายละเอียดสำคัญ main idea แล้วก็วัตถุประสงค์ของผู้พูดในแต่ละสถานการณ์ค่ะสำหรับพาร์ทที่สองนะคะ ก็จะเป็นในเรื่องของหลักไวยากรณ์หรือว่า grammar นะคะ ส่วนนี้นะคะจะมีคะแนน ยี่สิบ คะแนนค่ะ ข้อสอบพาร์ทนี้นะคะ จะเป็นส่วนที่วัดความรู้ความสามารถทางด้านไวยากรณ์ภาษาอังกฤษค่ะ ซึ่งเป็นพื้นฐานสำคัญของการเรียนภาษาเลยค่ะ ลักษณะของคำถามนะคะ จะอยู่ในรูปของ sentence completion หรือว่า error identification นั่นเองค่ะ พาร์ทที่ สาม นะคะ ก็จะเป็นข้อสอบในพาร์ทของเรื่องของการอ่านค่ะ ซึ่งพาร์ทนี้จะมีคะแนนน้ำหนักค่อนข้างมากค่ะ คือ สี่สิบ คะแนนค่ะ ข้อสอบจะมีด้วยกันทั้งหมด ห้า passage ค่ะ ความยาว passage ประมาณละ ห้าร้อย คำค่ะ โดยมาจากทั้งตำราเรียน วารสาร นิตยสาร หนังสือพิมพ์ต่างๆนะคะ ซึ่งข้อสอบพาร์ทนี้นะคะ จะให้เราตอบโดยที่หาใจความสำคัญหรือว่าไอเดียหลักของเรื่องค่ะ ประเด็นสำคัญของเรื่อง การสรุปเรื่อง ข้อมูลที่จำเป็น รวมไปถึงคำศัพท์ต่างๆนะคะ มุมมองวัตถุประสงค์ของเรื่องเช่นเดียวกันค่ะ โดยข้อสอบอาจจะมีลักษณะการถามเชิงวาทศิลป์ด้วยค่ะสำหรับพาร์ทสุดท้ายนะคะ จะเป็นพาร์ทในเรื่องของการเขียนค่ะ ส่วนนี้ก็คือ ยี่สิบ คะแนนค่ะ ข้อสอบพาร์ทนี้นะคะ จะวัดทักษะทางด้านการเขียนภาษาอังกฤษในการนำเสนอ เขียนแสดงเชิงความคิดเห็นค่ะ แล้วก็ความคิดเห็นที่แสดงนะคะ จะเป็นความคิดเห็นเชิงวิชาการนะคะ ดังนั้นนะคะ เราจะต้องเลือกเขียน หนึ่ง หัวข้อจากทั้งหมด สี่ หัวข้อที่โจทย์ให้เลือกค่ะ ความยาวในการเขียนนะคะ ประมาณ สามร้อยห้าสิบ คำนะคะ เวลาที่ให้ก็คือ หนึ่ง ชั่วโมงค่ะสำหรับใครที่สนใจเรียนคอร์ส mu grad นะคะ ทางสถาบันจุฬาติวเตอร์นะคะ ก็มีคอร์สวิดีโอออนไลน์แบบรับรองผล หรือว่าคอร์สตัวต่อตัวที่สถาบันนะคะ สามารถเลือกวันและเวลาเองได้ค่ะ ติวเตอร์ทุกท่านนะคะ จบการศึกษาจากระดับปริญญาโทค่ะ อย่าลืมนะคะว่าการสอบมีเพียงไม่กี่ครั้งนะคะ ต้องเลือกสิ่งที่ดีที่สุดให้ตัวเองนะคะ ดังนั้นเลือกจุฬาติวเตอร์ค่ะ